วันนี้พี่อ้อมีเปลือกกล้วยแล้วก็เปลือกส้มนะคะ ก็จะเอาไปใส่ต้นไม้ค่ะ หรือวันไหนที่มีพืชผักต่างๆที่เราคัดทิ้งแล้วนะคะ เราไม่กินแล้วเนี่ย ก็จะเอามาใส่ต้นไม้นะ เป็นการช่วยกำจัดขยะได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะช่วยรักษาความชุ่มชื้นให้กับต้นไม้ของเรา อีกทั้งยังเป็นปุ๋ยชั้นดีด้วยนะ เวลาที่เขาย่อยสลายแล้วนะคะ พี่อ้อก็จะสังเกตเห็นว่าหน้าร้อนเนี่ย เวลาที่เรารดน้ำต้นไม้ ดินเขาก็จะแห้งไวนะคะ พี่อ้อก็เลยเอาพวกเปลือกผลไม้หรือว่าเศษผักเศษหญ้าเนี่ย มาวางไว้ใต้ต้นไม้ เพื่อที่จะรักษาความชุ่มชื้นให้กับต้นไม้นะคะ ก่อนหน้านี้พี่อ้อก็เอามาใส่ต้นไม้แล้วนะคะ ก็จะเป็นพวกเปลือกผลไม้ค่ะ ที่พี่อ้อกินเรียบร้อยแล้วนะ ก็จะเอา เอาเปลือกของเขานี่แหละค่ะ มาวางไว้ใต้ต้นไม้นะคะ ซึ่งก็จะช่วยรักษาความชุ่มชื้นให้กับดิน แล้วก็เวลาที่เขาย่อยสลายแล้วเนี่ย ก็จะกลายเป็นปุ๋ยนะ ก็จะมีประโยชน์สองต่อนะคะ พอหลังจากที่เรารดน้ำไปแล้ว แทนที่เขาจะแห้งใช่ไหมคะ ดินเขาก็จะยังมีความชุ่มชื้นอยู่นานขึ้นค่ะ นานกว่าที่เราไม่มีอะไรคลุมหน้าดินเลยนะ แต่ถ้าใครสามารถที่จะหาฟางได้ ก็ใช้ฟางคลุมหน้าดินก็ได้นะคะ ก็ยิ่งดีใหญ่เลยนะ สะดวกดีค่ะ สำหรับพี่อ้อเนี่ยหาฟางยากมากๆเลยนะคะ จะต้องไปตะเวนตามแถบนอกๆนะคะ ตามท้องไร่ท้องนาน่ะ เขาถึงจะมีฟางขายนะคะ แต่ว่าแถวบ้านพี่อ้อเนี่ยจะอยู่ในเขตเมืองนะ หายากมากเลยค่ะ เราก็รู้จักประยุกต์ใช้เอานะคะ บางสิ่งบางอย่างถ้าเผื่อเราไม่มี บางครั้งเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื้อไปหานะ เรามีอะไรเราก็เอามาปรับใช้ได้เลยนะคะ เวลาที่พี่อ้อปลูกต้นไม้เนี่ย ส่วนมากจะไม่ค่อยมีค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะ ก็จะซื้อแต่กระถางนะคะ แล้วก็ดินที่พี่อ้อซื้อมาในครั้งแรกเลยนะ การปลูกต้นไม้ก็จะทำให้เราเพลิดเพลินนะคะ แต่ถ้าเราปลูกเยอะเกินไป เกินที่เราจะดูแลไหว มันก็จะกลายเป็นภาระนะ พี่อ้อก็เลยไม่ปลูกอะไรมากมายนะคะ แต่ก็พยายามดูแลให้เขาเจริญเติบโตแล้วก็งอกงามอย่างดีที่สุดเลยค่ะ